คุณผู้ชมครับวันนี้สภาพผมอาจจะดูมอมแมมนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันไหว้ครูของหลวงพ่อแวววัดภูเงินจังหวัดสระแก้วนะครับก็มาเก็บภาพถ่ายทำให้ท่านด้วยสภาพก็เลยจะมอมแมมอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นการพูดคุยกับลูกศิษย์ที่มีประสบการณ์เนี่ยก็จะแบบธรรมชาติที่สุดนะครับ แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับผม
พี่อะไรเอ่ย
เอ่อผมตีครับ
พี่ตีนะฮะจากจังหวัดอะไรครับ
กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรนะครับ มารู้จักหลวงพ่อเนี่ยนานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ปีนี้ปีที่สองครับผม
ปีที่สอง
ครับผม
ทราบแว่วๆมาว่า มาตอนนั้นเนี่ย สูบบุหรี่บายสีเลย
ใช่ครับ
มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่
<laughs> ครับผม
ปัจจุบันนี้ทำอาชีพอะไรฮะ
อ่าปัจจุบันผมเป็นพ่อค้าคนกลางครับเป็นกิจการส่วนตัวทำเกี่ยวกับข้าวสาร
ข้าวสารเป็นโรงสีก็งั้นเถอะ
ครับผม อ่าผมเป็นพ่อค้าคนกลางซื้อขายซื้อมาขายไป
อ๋อซื้อขายซื้อมาขายไปโอ้โห
ระหว่างผู้ผลิตกับผู้ผลิตอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับแล้วตอนนี้กิจการรุ่งเรืองไหมฮะ
ก็เรื่อยๆครับผม
โอเคเนาะ
เรื่อยๆระดับหนึ่ง
อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าถึงขั้นสูบบุหรี่ในพานบายสีเนี่ย มันเป็นยังไงพี่
เมื่อ ก่อนก่อนที่จะมา
เจอหลวงพ่อ
รู้จักกับเจอหลวงพ่อ
ครับ
เหมือนว่าโชคไม่ดี แล้วก็ผสมกับปีชงด้วย
อืมตอนนั้นทำอาชีพอะไรอยู่ฮะ
ตอนนั้นก็ยังทำอาชีพเดิม แล้วก็ทำอาชีพนี้แหละ แล้วก็ผมก็ทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับพวกปุ๋ย
อืม
พวกปุ๋ยเคมีพวกยาอะไรเกี่ยวกับทางการเกษตรอย่างเงี้ยครับ
การเกษตรนะครับ
ครับผม ก็ ประสบกับปีชงด้วย ดวงไม่ดีด้วย
อืมแต่จริงๆถ้าทำอาชีพนี้ก็น่าจะ
ทำอะไร
มีมีตังค์นะพูดพูดชาวบ้านคือน่าจะมีตังค์นะ
ใช่ ใช่ครับ น่าจะมีตังค์
แล้วไปอีท่าไหนมาสูบบุหรี่ใบสีได้นะพี่
ก็ สงเหมือน ดวงไม่ดีปีชงอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ
ทำอะไรก็ ไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลว
คือ ไม่ไม่ไม่รุ่งเลยอ่ะ
ใช่ครับไม่รุ่งเลย
ใช่ไหม อืม
ขนาดอาชีพเดิมที่เคยทำอยู่ที่เคยรุ่งเรืองก็ drop drop ลงมา
อืม
drop drop ลงมาจนขาดทุนจน แทบว่า
หมดตัวก็ได้ได้ไหม
หมดว่าเลยว่างั้น
หมดตัวได้เลย
ครับผมเหมือนว่าก็
ทำอาชีพตรงนี้มาก่อนหน้าที่จะเป็นหลวงพ่อนี่กี่ปีครับ
สามสิบปีแล้วครับ
เท่าไหร่นะฮะ
สามสี่ปี
สามสี่ปีเลย
ครับผม
ก็แสดงว่าก่อนหน้านี้มันก็คงพออยู่ได้นะแต่มาถึงช่วงที่มันดาวนี่มันดาวจริงๆเลย
ครับพออยู่ได้ ใช่พอมันเหมือนว่า
ตกเลย
ลงมาตกก็ตกจนสุดสุดเลย
จนหมดตัวเลย
ครับผม
แล้วมาหาหลวงพ่อได้ไงฮะ
ก็ได้คำบอกเล่าจาก คนแถวบ้านบ้างที่เขาเคยมาก็ว่าได้
แล้วมายังไงฮะ
ผมเอารถส่วนตัวมา
อ๋อรถส่วนตัวมา
รถส่วนตัวมา
ขับมาเองเลย
ทำเองครับผม
แล้วแล้วรู้เหรือว่าอยู่ไหน หรือว่าโทรถาม็
ก โทรถามเอา
โทรคุยก่อนไหม
โทรคุยอ่าโทรครับโทร
โทรมาคุยกับหลวงพ่อก่อนไหม อ๋อแล้ว
โทร
ตอนแรกโทรมาคุยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกรู้สึกดีนะครับรู้สึกเอ๊ะ
คุยกับท่านแล้ว
อยากมานะอยากมาหา
อืม บอกบอกท่านเลยว่าเอ้ผมเดือดร้อนหรือมีทุกข์อะไรยังไง
ครับบอกหมดบอกหมดว่าหลวงพ่อบอกอ่า
แล้วหลวงพ่อว่าไง
อยากให้มามา
อ่า
มาวัดอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็ปรึกษากับแฟนว่าเอ๊ะ มันก็ค่าใช้จ่าย
เดินทางเนี่ย
การเดินทางมันก็ไกลเราก็
หลายตังค์เนาะ
เราก็
ถามจริงติดแก๊สยัง
ยังครับยัง
ยังไม่ติดแก๊สด้วย
ครับผม
น้ำมันเพียวๆเลย
เพียวๆเลยครับ
โอ้
ปรึกษาแฟนเหลือแหวนที่ที่นิ้วอีก วงเดียวสุดท้ายท้ายสุด
กี่บาท
มัน
หนักกี่บาท
บาท บาทกว่าๆครับ
บาทกว่าๆเอง
เป็นแหวนพลอยรวมเพชรอย่างนี้แหละ
อ๋อครับ
เลยตัดสินใจขายเป็นเงินก้อนสุดท้ายเดินทางมา
อ่า มาหาหลวงพ่อ
มาก็มานั่งคุยปรึกษากันหลวงพ่อก็ชี้แนะ แนะนำว่า
ครับ
อยากจะให้ปฏิบัติธรรมรักษาศีล
อืม
แล้วก็ ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ให้บวชไปเลย
บวชเลย
ครับผม
โอ้ แล้วบวชหรือยังครับ
อ่าบวชแล้วครับผมก็ปรึกษากับทางบ้านนะครอบครัวว่ายังไงก็ตกลงบวช
บวชแล้วเรียบร้อย อืม แล้วมีของดีอะไรจากหลวงพ่อไปบ้าง
ก็ได้ตะกรุดเงินตุงกระเป๋าไปครับผม
ตุงกระเป๋า โชว์นิดนึงนะครับมีมีไหมวันนี้
อ๋อได้ครับ
คือแบบนี้นะฮะ
นี่เลยครับ
อ๋อ อันนี้นี่คือตะกรุดเงินตุงกระเป๋าจากหลวงพ่อแววเลย
ครับผม ครับผม
รับจากมือเลย
รับจากมือเลยครับ
พอได้ไปแล้ว เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ได้ไปแล้วกลับไป ผมก็กลับเหมือนมีแรงผลักดันให้สู้อีกครั้งหนึ่ง ก็กลับไปทำงานตามปกติ
ก็ทำอาชีพเดิมอยู่
ครับทำอาชีพปกติ
นานแค่ไหนกว่าจะเริ่มดีขึ้น
ก็หลังจากกลับไป ผมก็หยุดพักตัวเองอีก พักขอพักผ่อนสักระยะหนึ่ง
อืม
ก็พักอยู่สองสามเดือน
ตอบคำเดือน
ครับผมพักผ่อนสองสามเดือน
ครับ
เหมือนว่าช่วงเวลานั้นนี่ขอพักผ่อน แต่ว่า
เตรียมพร้อม
ไม่ใช่ว่าเราอยู่นิ่งๆ
อ่า
พักผ่อนในคำว่าพักผ่อนของผม ผมพักผ่อนคือสั่งสร้างสมบุญน่ะที่
อืม
ครับสร้างสมบุญ
คือเหมือนเตรียมเหมือนเตรียมเหมือนเตรียมตัว
ครับผมเหมือนเตรียมตัวเราเหมือนที่ร่างกายว่า
อ่าเหมือนฟิตร่างกาย อ่า
ก่อนที่เราจะไปเริ่มสตาร์ทเนี่ย
ครับ
ขอเรา
พร้อมเต็มที่
พร้อมเต็มที่ขอ
แบบพร้อมทั้งกายและใจแล้วก็สติปัญญาสมาธินะ
ครับผม ขอสร้างบุญไว้ก่อน
อ่า
พอเริ่มใหม่ก็เริ่มดีขึ้นมา
เริ่มกระเตื้องขึ้นมา
เริ่มเริ่มกระเตื้องขึ้นมาเป็นระดับระดับ
อืมตอนที่บอกว่ามีปัญหานี่คือเป็นเพราะค้าขายไม่ได้หรือว่าของขาดหรืออะไรยังไงฮะ
มันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจด้วยเนาะ
อืม
อ่า ช่วงนี้อะไรมันก็ราคา
ฝืดเคือง
ฝืดเคืองไปหมดนะฮะ
นะอ๋อ ครับทีนี้พอเริ่มดีขึ้นเนี่ยมันการค้าการขายของของพี่นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
อืม
ก็เพิ่มก็เริ่มจากเงินหมื่นแสนไปเรื่อยๆครับ
อ๋อคือไต่ระดับจากหมื่น แสน
ครับผม
ตอนนี้แตะเงินล้านแล้วยัง
ก็ตายแล้วครับ แต่ยังไม่ถึงจุดสิบล้านเลยนะ
อ๋อฮะยังยังไม่ถึงสิบล้านนี่แสดงว่าแตะหลักล้านแล้ว
ครับผมแต่หลักล้านครับ
โอ้โห
แต่ยังไม่ยังไม่ถึงหลักสิบล้านสักทีเลย
อืม
สงสัยต้องสะสมบุญไว้อีก
<laughs> อาจจะต้องเป็นตะกรุดเงินแผ่นใหญ่
ครับผมสงสัยต้องสงสัยต้องใส่กรอบ
<laughs> ครับ
ไปห้อยที่บ้านเลย
อืมถามจริงๆรู้สึกศรัทธาอะไรในในตัวท่านหรือว่าตะกรุดเงินตุงกระเป๋า
ก็เรารู้สึกศรัทธาในตัวของท่านด้วย
ครับ
ในตัวเราเราคิดว่า เออ ท่านเป็นทั้งครูบาอาจารย์
ครับ
เป็นทั้งผู้มีพระคุณ
ครับ
เป็นทั้งเหมือนเปรียบเสมือน
คนที่ให้ให้ชีวิตใหม่ไหม
อ่าเปรียบเสมือนพ่อแม่ของเราคนหนึ่ง
ครับ
เวลาว่างจากการทำธุรกิจหรือว่าผมเดินทางมาเนี่ย เพื่อจะไปดูงานทางฝั่งกัมพูชาหรือว่า
ครับ
ทางชายแดนเนี่ย
อืม
ผมก็จะมาหาท่าน แล้วก็จะมากินนอนอยู่วัดที่นี่แหละ
อืม อืม
เปรียบเสมือนเออที่นี่เหมือนเป็นบ้านเราแล้ว
ครับ
เพราะว่าเรามานี่เราก็ได้รับความอบอุ่นหลายๆอย่าง
ครับ อะไรทำให้เชื่อมั่นว่าเพราะตะกรุดเงินตุงกระเป๋าเนี่ยถึงทำให้พี่ดีขึ้น
ก็ จริงๆเลยผมขอพูดเลยว่า ผมเป็นคนที่ทำธุรกิจแต่ก็ไม่ค่อยเชื่อถืออะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะ
ครับ คือเหมือนเป็นแนววิทยาศาสตร์ทำธุรกิจก็คือค้าขายใช่ไหมฮะ
ถามว่า ใช่แนว ครับผมครับผมผมก็ไม่ค่อยได้
จะจะ เครื่องรางของขลังจะมาช่วยอะไรได้
ผมก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ไม่ค่อยเชื่อถือสักเท่าไหร่ก็
ใช่ไหม อืมทีนี้
ตั้งแต่มาที่นี่ก็
มันแปลกคือชีวิตมันดีขึ้น
ครับมันแปลกใช่แล้วก็เรา
ใช่ไหม
เราก็ไม่เคยไปที่ไหนนอกจากที่นี่ใช่ครับเรา
อืม สำคัญคือมาที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียว
แล้วชีวิตมันมันดีขึ้นหลังจากกลับไป
ครับผม ครับผม
ก็เลยสรุปได้ว่าอ๋อ เพราะการปฏิบัติตัวที่หลวงพ่อแนะนำด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็การบูชาตะกรุดตุงเงินตุงกระเป๋าด้วย
ครับผมครับ
ใช่ไหมฮะ อืม
อย่างผมมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนลูกหลาน
ครับ
เราก็มาช่วยงานธรรมดาปกติ
ครับ
อย่างมีงานเราก็มา ไม่มีงานเราก็มา
อืม อืม
มา มาปฏิบัติธรรมบ้างมา รับใช้ปฏิบัติ
อืมคือเหมือนเหมือนกลายเป็นบ้านเลย
หลวงพ่อบ้าง ใช่ครับกลายเป็นบ้านเลย
อืม
เพราะว่า
โอเค
ก็ตั้งแต่ที่มาวัดตั้งแต่คราวที่แล้วก็มากินอยู่มานอนอยู่เนี่ย
ครับ
อย่างที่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 พี่ถามว่าได้ข่าวว่าดูดยาเส้นพานขันครู
อ่าเป็นยังไงฮะ
ก็เรามาอยู่ที่นี่เหมือนบ้านเราเนาะ
อืม
ด้วยความที่เราก็ไม่มีเงินแล้ว
อืม
แต่เราเป็นคน สูบบุหรี่เนาะอ่า
คืออันนี้คือหมายถึงตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเรา
ตอนที่มาแรกๆเนี่ย
ใช่เราเป็นคนสูบบุหรี่เอ๊ะเราไม่ไม่มีตังค์ซื้อเนาะทำไง
<laughs>
พิธีไหว้ครูก็เพิ่งเสร็จ
เออ
บายสีเนี่ยเขาจะเหน็บอ่ายาเส้นยาเส้นไว้
เดี๋ยวเส้น อ่า
เราก็ต้องไปเก็บ เก็บตามบายสีเนี่ยขอลา
ครับ อ๋อเหมือนเหมือนกับเป็นการลาของไหว้
ลาจากครู ใช่ครับเหมือนเป็นการลา
มาเป็นสิริมงคล
ใช่ครับมาเป็นสิริมงคลก็
ใช่ไหมฮะ
นั่นแหละที่มาของดูดยาเส้นผ่านขันครู
อ๋อ <laughs> อ๋อไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแบบอัตคัดจนไม่มีแต่ก็แต่ก็อัตคัดจริงๆใช่ไหมตอนนั้น
อ่า ใช่ครับตอนนั้นอาจจะใช่จริง
ก็เลยถือโอกาสอ่ะลามาเป็นสิริมงคล
ใช่ลาเป็นสิริมงคล
เอาครูมาไว้กับตัว
ใช่ครับ
มามาบูชาบูชาไว้กับตัวใช่ไหมฮะ
อ่า ครับผม
อ๋อเป็นอย่างนั้น
อย่างเรามาที่นี่เนี่ย เราก็ปกติครับ
ครับ
บางคนถ้าถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้เลยว่าเรา คิดว่าเราอาจจะเป็นลูกหลานอยู่แถวนี้แล้วมั้ง
อ่าแต่เราก็ทำธรรมดา
ครับผม
อ๋อตอนนี้ก็ถือว่าชีวิตสบายขึ้น
ก็ในระดับหนึ่ง
อืม คุณผู้ชมครับณตอนนี้ผมได้อยู่กับหลวงพ่อแววรวิวันโนแห่งวัดภูเงินอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับเจ้าตำรับเทวดาเล่นแป้งและที่สำคัญก็คือตะกรุดเงินตุงกระเป๋าอันนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ไม่ว่าจะเป็นช่องทีวีดาวเทียมเคเบิลต่างๆหรือแม้แต่หนังสือพระเครื่อง ต่างมีตะกรุดเงินตุงกระเป๋าของหลวงพ่อแววลงอยู่ทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้เรามาสัมภาษณ์เจาะลึกกับหลวงพ่อว่า ทำไมต้องเป็นตะกรุดเงินตุงกระเป๋า ทำไมต้องเป็นตะกรุดดอกนี้ที่จะทำให้คนไทยเราเนี่ย ฟื้นกลับ มีฐานะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่กับหลวงพ่อแล้วนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับของหลวงพ่อแววรวิวโนนั่นเองครับนมัสการหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับหลวงพ่อว่าตะกรุดเงินตุงกระเป๋าเนี่ยนะครับเราเห็นผ่านตามมาหลายช่องเหลือเกิน
จ้ะ
จะเป็นเคเบิลดาวเทียมทีวีอะไรต่างๆหนังสือพระหนังสือพิมพ์ลงให้พรึบเลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เป็นที่นิยมมากนะครับ
จ้ะ
ทำไมตะกรุดเงินตุงกระเป๋าเนี่ย จึงได้รับความนิยมขนาดนี้ครับหลวงพ่อ
จริงแล้วตะกรุดเงินตุงกระเป๋า
ครับ
ไม่ได้รับความนิยมจากใคร
ครับ
แต่ว่าที่สาธุชนผู้มีบุญทั้งหลายที่นิยมนั่นก็คือนิยมพระอรหันต์ทั้งร้อยแปด
อืม
เพราะในแผ่นตะกรุดเงินตุงกระเป๋าน่ะ
ครับ
เป็นชื่อของพระอรหันต์ร้อยแปดจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยของพวกเราชาวพุทธเนี่ย
ครับ
นับถือพระศรีวลีเป็นหลักในเรื่องของการโชคลาภ แต่บังเอิญว่าที่ตะกรุดเงินตุงกระเป๋ามีสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลายได้ใช้ได้ลองตะกรุดเงินตุงกระเป๋าของหลวงพ่อเป็นชื่อของพระอรหันต์ทั้งร้อยแปดพระองค์จึงมีอิทธิฤทธิ์มาก
อืม ครับ โอ้โห อืมร้อยแปดพระองค์เลย
ใช่
อืมแล้วอยู่ในรูปแบบไหนครับร้อยแปดพระองค์
อยู่ในรูปแบบเป็นอักขระภาษาบาลี เป็นหนังสือขอมที่เรียกว่าหัวใจสันสกฤตที่เขาบอกว่ากินไม่ไหว
อ๋อ
ใช้ไม่หมด
อืม ครับ
จริงๆคำว่ากินไม่ไหวใช้ไม่หมดก็คือหัวใจของมหาจักรพรรดิแต่คำว่ามหาจักรพรรดิก็คือ พระอรหันต์ทั้งร้อยแปดนี่เองที่บอกว่ากินไม่ไหวใช้ไม่หมด
อ๋อ ครับอืมดังนั้นหลวงพ่อก็เลยนำมารวมอยู่ในตะกรุดเงินตุงกระเป๋า
ใช่
ครับแล้วทำไมในตะกรุดเงินตุงกระเป๋าเนี่ยถึงต้องมีเป็นช่องๆด้วยครับหลวงพ่อ
ใช่ ที่เป็นช่องๆนั้นเป็นช่องเดินทางเดินของศีลเป็นช่องทางเดินของสติ
ครับ ครับ
เป็นช่องทางเดินของสมาธิในการที่จะ ทำทางเดินของชื่อพระอรหันต์เพราะในช่องช่องนั้นเป็นพระอรหันต์ในเรื่องของการทำมาหากิน
ครับ ครับ
สติจะได้เลื่อนประตูในการทำมาหากินจะได้คล่องไม่มีติดติดขัดขัด
อืม ครับ อืมก็คือเป็นนัยยะอย่างหนึ่งว่าเป็นช่องทางในการทำมาหากิน
ใช่ ใช่
ช่องทางออกถ้าคนเจอปัญหาต่างๆในชีวิตเนี่ยนะฮะ
ใช่
ก็นี่ก็เป็นช่องทางออก
ใช่
ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่
แล้ววิชาที่ว่านี่หลวงพ่อ สืบทอดมาจากใครครับ
วิชานี้เนี่ยได้เรียนมาจากมาเลเซีย ช่วงนั้นไปเดินธุดงค์กับเขา
มาเลเซีย ครับ
ก็ข้ามไป ด่านสะเดาแล้วก็ข้ามไปที่มาเลเซียก็ได้ไปศึกษาศาสตร์นี้
อืม ครับ
พอศึกษาศาสตร์นี้เดิมทีเราก็ศึกษาศาสตร์ของพระศิวลีอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ไปศึกษาที่มาเลเซียเห็นสูตรนี้อ้าวสูตรนี้มันก็ตรงกัน
อืม อืม
หลังจากที่ ศึกษาอยู่ที่มาเลเซียได้ระยะหนึ่ง
ครับ
ก็ได้มีเพื่อนสหมิตรด้วยกันชักชวนไปที่เที่ยวที่ถ้ำเขากุเรนและได้ไปเที่ยวในประเทศลาวไปศึกษาในเรื่องนี้อีก
ก็เป็นเรื่องที่เนื้อหาที่ตรงกันเลยครับ
อ่า ใช่เนื้อหานี้ตรงกัน
อืม
หลังจากนั้นแล้วก็ออกจากเขากุเรนแล้วก็มีเพื่อนสหมิตรด้วยกัน
ครับ
ชวนไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านอีกเช่นประเทศกัมพูชา
ครับ ครับ
อ่าก็ได้ไปศึกษาในเรื่องนี้นี่ ที่
อืม
ประเทศกัมพูชาอีกศาสตร์นี้เนี่ยช่างเป็นศาสตร์ที่มหัศจรรย์จริงๆตรงกัน
ครับ อ๋อ ครับ
ก็เลยได้นำศาสตร์นี้เนี่ยลองใช้ที่เพื่อนบ้านกัมพูชาดู
ครับ
บังเอิญว่า ค่อนข้างมันฟุกหรืออย่างไรไม่รู้อะ
<laughs> ครับ
<laughs> มีความสำเร็จเยอะมาก
อ๋อ
อืม
อืมทีนี้เท่ากับว่าหลวงพ่อนี่รวมเอาศาสตร์ที่ ศึกษาจากมาเลเซีย
ใช่
นะครับจากประเทศลาว
ใช่
จากเขมร
ใช่
กัมพูชาเนี่ย
ใช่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 
มารวมกันอยู่ในตะกรุดเงินตุงกระเป๋าแผ่นนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห เรียกว่า
อืม
โอ้ฟังได้ผมขนลุกเลยครับ มี
อืม
พระนามของพระอรหันต์ทั้งร้อยแปด
ใช่
มีช่องในการที่เราเป็นนัยยะว่า
ใช่ ใช่
นี่คือช่องทางออก
ใช่
ช่องทางทำมาหากิน
ใช่
นะครับแล้วก็ช่องทางในการแก้ปัญหาต่างๆรวมอยู่ในตะกรุดแผ่นนี้คุณผู้ชมครับ
ใช่ ต้อง
และที่สำคัญคือหลวงพ่อนำปัจจัยมาสร้างศาลา
ตอนนี้เนี่ย
ครับ
ตำบลพระเพลิงของเราจริงๆแล้วทั้งตำบลยังไม่มีอุโบสถใช้เกี่ยวกับกิจกรรมของคณะสงฆ์ทั้งตำบล
อืม เรียกว่าสังฆกรรม
ลงใช่สังฆกรรมของคณะสงฆ์หลวงพ่อก็เลยเอาศาสตร์ที่ได้ทำบุญจาก
ครับ
ศึกษามาจากหลายๆประเทศมารวมกันหลวงพ่อได้สร้างตะกรุดเงินตุงกระเป๋าเนี่ย
ครับ ครับ
เอามา จากน้ำพักน้ำแรงจากญาติโยมที่บริจาคทรัพย์รับบุญกับหลวงพ่อได้มาสร้างอุโบสถหลังแรกในตำบลพระเพลิง
อืม ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้
ใช่ใช่ถูกต้องเนี่ยข้างหลังของหลวงพ่อเนี่ยเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงของญาติของโยม
ครับ ครับ อืม
ได้มาจากความเหนื่อยยากของโยมมาฝากไว้ในพระพุทธศาสนาสร้างอุโบสถหลังนี้จนได้ทำสังฆกรรมเกี่ยวกับคณะสงฆ์
อืม ครับ
และอีกส่วนหนึ่งหลวงพ่อกำลังสร้างศาลาพุทธธรรม
ครับ
อยู่เพื่อที่จะได้ให้สาธุชนญาติโยมบ้านภูเงิน
ครับ
ตำบลพระเพลิงหรือว่า
ครับ
อำเภอเขาฉกรรจ์หรือแม้แต่ในจังหวัดสระแก้ว
ครับ ครับ
หรือในทั่วประเทศหรือทั่วโลกที่จะได้นำมา
ที่ต้องการจะมาฮะ
ที่จะได้มาปฏิบัติธรรมะที่จะได้มาฟังธรรมะเพื่อที่จะนำเอาธรรมะเนี่ยออกมาคุ้มครองโลกให้เกิดสันติสุขได้
อืม ครับ ครับ
อย่างแท้จริงคำว่าคุ้มครองโลกคือคุ้มครองใจ
โอ้โห
คุ้มครองกิเลส
ครับ
คุ้มครองตัณหาคุ้มครองอุปาทานที่มันจะพรั่งพรูออกมาจากศาลาพุทธธรรมแห่งนี้หลวงพ่อได้นำสัตตุปัจจัยของญาติโยมร่วมสร้างมหกรรมกุศลอันยิ่งใหญ่นี้
อืม โอ
และในขณะเดียวกัน
้ ครับ
แม้อาคารศาลาหลังนี้เนี่ยก็ยังไม่แล้วเสร็จ
ครับ
ยังรอผู้ที่มีบุญมาร่วมด้วยช่วยเป็นเจ้าภาพหลวงพ่อคิดว่ามีสิ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
ที่ลำบากยากขึ้นเมื่อญาติโยมได้มาจากทางไกลอ่ะ
ครับ
ก็มาเที่ยว ทำบุญกับหลวงพ่อ
ครับ
บ้างปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อ
ครับ
มาศึกษาธรรมะกับหลวงพ่อต่างคนต่างมา
ครับ
เมื่อมาแล้วเห็นเขาลำบากในเรื่องห้องสุขา
ครับ
เลยตอนนี้เนี่ยหลวงพ่อก็เลยมี ความคิดว่าเออจะต้องหารือกับญาติหารือกับโยมเพื่อที่จะร่วมกันสร้างห้องสุขา
อืม
ขึ้นสักยี่สิบห้องในตอนนี้หลวงพ่อก็ได้ น้ำพักน้ำแดงของญาติโยมเป็นปัจจัยเป็นเขียวบ้างแดงบ้างจากการบูชาตะกรุดเงิน
ครับ
ตรงกระเป๋านี่แหละโยมนำไปสร้างห้องสุขาวดีดังที่เดี๋ยวโยมก็คงจะได้เห็นมั้ง
อืม ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ call center หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้นะครับหรือถ้าใครที่ต้องการจะมารับกับมือหลวงพ่อเลยก็มาที่วัดภูเงิน ตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวกับตะกรุดเงินตุงกระเป๋าคุณผู้ชมคงจะได้ทราบแล้วว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรทำไมคนบูชาตะกรุดเงินไปแล้วเนี่ยถึงได้สำเร็จรวดเร็วแล้วก็บางมีบางรายที่มีแคล้วคลาดด้วยนะครับหลวงพ่อ
ใช่ ใช่ใช่เออบางคนที่ประสบอุบัติเหตุในเรื่องรถก็เยอะ
ครับ
เอ่อในเรื่องของไอ้วัยรุ่นที่ไปเที่ยวงานตาม สถานที่ต่างๆ
ครับ
มีเรื่องมีราวแย่งแมงหวี่แมงวันกันตามกลางคืนน่ะนะ
ครับ
เออก็เลยมีเรื่องมีราวกันใหญ่โตรอดพ้นมาหลายคนนะโยม
อืมอันนี้เป็นเพราะส่วนหนึ่งก็คือ พุทธคุณของพระอรหันต์ทั้งร้อยแปดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณด้วยความเมตตาของพระอรหันต์ที่ออกมาปกป้องคุ้มครองและเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มวาสนาเพิ่มบารมีให้คุณโยมทุกๆคนหลวงพ่อคิดอย่างนั้นโยมคิดแบบหลวงพ่อไหม
อืม ครับ โอ้เท่าที่ผมฟังจากตัวอย่างมาเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินนี้เลยครับหลวงพ่อเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยหนักๆทั้งนั้นเลย
จ้ะ ค่ะ
นะฮะ
จ้ะ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของตะกรุดเงินตุกกระเป๋ากับหลวงพ่อแววรวิวโนวัดภูเงินจังหวัดสระแก้วครับ